วันนี้ครับผมก็จะมาบอกครับว่าเป็นตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยสามารถดูคลิปนี้เลย ปลดหลังจากจบแมตช์ทั้งหมดนี่ครับก็อาทิตย์นี้มันก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำช่องทางการเติมเกมราคาถูกนะครับ ต้องนี่เลยร้าน Elastic Shop ร้านเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆราคาถูก การันตีไม่ refund แน่นอน1,000,000%แถมเติมถูกกว่าในเกม 20-30%ใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop หรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับ เพจจริงผู้ติดตามจะมากกว่า 50,000 คนนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเหมือนเดิมเช่นเคยเนี่ยวันนี้นะครับผมจะมา คุยเรื่องการเซ็นสัญญานะครับก็จะเป็นสถานะของหลายๆคนนะครับ <coughs> โอ้ยไอ หลายๆคนนะครับก็จะรู้แล้วนะครับว่าการเซ็นสัญญานักเตะเนี่ยมันได้ตัวอะไรนะครับหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับว่าได้ตัวอะไรนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอก เหมือนเดิมเช่นเคยเพิ่มเติมคือ ตัวเดียวเลยนะฮะตัวนี้นะครับ ในการเซ็นสัญญานะครับมันก็จะแจกให้ตัวเดียวเลยไม่ต้องเก็บสะสมไป อาทิตย์ต่ออาทิตย์เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็อาทิตย์เดียวคือได้เลยนะครับก็มาดูครับ การเซ็นสัญญาปริศนานะครับโอเคนะครับ ใครที่เป็นแบบ ผมนะครับก็ รับไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะได้เป็นแบบ ของผมนะครับโอเคนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วส่วนตรงนี้ไม่ต้องสงสัยครับทำไมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะครับมาคุยเรื่องของตัวนี้กันดีกว่านะครับเหลืออีกประมาณ4วันที่จะปลดล็อกก็คือวันศุกร์นั่นเองนะครับโอเควันนี้ครับผมก็จะมาบอกครับว่าเป็นตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยสามารถดูคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคนะ ก็เป็นอาทิตย์นี้นะครับก็จะได้ทางด้านของแจ็คกิลลิสนะครับก็คือสายเมาของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของซีซั่นของไอตัวเนี้ย นะครับของผู้ก่อตั้งนะครับที่มาตัวของล่าสุดของแจ็คกิลลิสเลยนะครับทาง EA ก็ได้ทำการแจกให้เราไปเลยนะครับก็คือแจ็คกิลลิสในร่าง115นั่นคือในร่างนี้นั่นเองนะครับสายเมาแมนซิตี้ของเรานั่นเองนี่ครับผม ก็ LW นี่ครับนี่ก็ skill boost ของมันก็เป็นความว่องไวนะครับเรื่องการจบสกอร์ก็146นะครับก็ขวาซ้าย4นะครับแต่ถ้าถนัดทั้ง2เท้าเนี่ยจะโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นี่ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวในการ ของแจ็คกิลลิสคร่าวๆกันก่อนที่จะได้เป็นตัวฟรีนะครับเป็นการแจกนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น สามารถไป ภาคหน้าได้นะครับสำหรับแจ็คกิลิตในร่างนี้นะครับไปภาคหน้าได้นะครับ ตัวนี้มีเร่งความเร็วอยู่145เลยนะครับการเร็วในการวิ่งเนี่ย139เลยนะครับ มีการจบสกอร์ที่จุดเด่นนะจุดเด่นคือการจบสกอร์เลยนะครับพลังการยิงนะครับการทำประตูนะครับ151เลยนะ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับการยิงลูกไกลได้ดีควบคุมตำแหน่งได้ดีนะครับ การส่งลูกใกล้การส่งลูกไกลนะครับโอ้ได้อยู่นะการเปิดบอลอะไรแบบนี้นะครับเส้นโค้งการปั่นอย่างเงี้ยหักแล้วปั่นก็ถือว่าโอเคนะครับเลี้ยงบอลกับควบคุมบอล150กว่าเลยนะครับความว่องไวก็โอเคปฏิกิริยาโอเคนะครับความแข็งแกร่ง115ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูไอ้ตรงนี้กันบ้างนะครับ ความสูง180เซนติเมตรนี่ครับก็บุกกับรับจะเป็นสูงและกลางนะครับเรื่องของการ คุณสมบัติในตัวของนักเตะนี่ครับก็จะเป็น เหนือชั้นแล้วก็ playmaker นะครับสำหรับแจ็คเป็นคาร์บอยนะครับ <laughs> โอเคนะฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวแจกในอาทิตย์นี้นะครับผมก็ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อาทิตย์นี้ต้องได้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ กุญแจกัปตันนั่นเองนะครับก็จะได้ทางด้านของแมตช์เป้าหมายก็จะได้ ปลดหลังจากจบแมตช์ทั้งหมดนี่ครับก็อาทิตย์นี้มันก็จะปลดล็อกแล้วนะครับเราก็จะได้ปลอกแขนกัปตันนะครับ เล่นแมตช์คลาสสิกเพื่อรับปลอกแขนกัปตันนั่นเองนะครับถ้าใครยังไม่ไปเล่นก็ไปเล่นซะนะครับเหลือเวลา3วันสุดท้ายนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ วันศุกร์นี่ครับพฤหัสศุกร์นี่แหละประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเอามาแลกไอ้ตัวนี้ฮะ นี่เลย แลกกันเลยนะครับใครอยากได้ตัวอะไรไปภาคหน้านะครับก็แลกไปเลยสรุปแล้วนะครับวัน ID นี้ของผมนะครับก็จะมีทั้งหมด ถ้าผมไปแลกของ เจอหลาดมาอีกนะครับก็จะเป็นทางด้านของ3ตัว4ตัวนะครับแล้วก็ถ้าได้ของ แจ็คกิลิตมาก็จะเป็น5ตัวนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ ID นี้ของผมนะครับก็จะได้ไปภาคหน้าถึง5ตัวเลยนะครับก็จะเป็นเนม่านะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวนะครับผม ที่จะได้มาใหม่ก็เป็นแจ็คกิลิตนะครับแล้วก็เจอหลาดนะครับที่ผมเล็งเป้าไว้2ตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น5ตัวไปภาคหน้ากันเลยนะครับแล้วสำหรับ พี่ๆน้องๆคนไหนนะครับมีกี่ตัวกันแล้วบ้างนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับผมก็จะอ่านทุกคลิปอยู่แล้วนะครับผมโอเค คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยาก มี โอเคส่วนของสำหรับใครที่อยากเติมเกมถูกๆนะครับก็ไปที่ร้าน Elastic Shop ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรไว้ข้างล่างแหละทุกคนก็ลองไปหาดูนะครับก็ขึ้นไว้ให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าใครอยากให้ ผมเติมแบบหนักๆจุกๆในซีซั่นหน้านะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าถึง 4,000 Subscriber นะครับผมก็จะทำการเติมจุกๆหนักๆให้ทุกคนได้รับชม แน่นอนนี่ครับฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามแล้วก็จะได้ดูกันแบบเติมน้ำหนักเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปเลยนะครับก็ 1 ในอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะได้แจ็คกิลลิตนะครับแล้วก็ 2 เราจะได้ของ ปอกแคนกัปตันนะครับหรือตัวนักเตะอีก 1 ตัวที่เราจะเลือกเล่นได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แค่นี้แหละนะครับใครมีอะไรสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับพูดคุยกันได้ทุกคลิปนะครับ ผม ถ้าผมอ่านแล้วมันโอเคเนี่ยผมก็จะตอบนะครับแต่ว่า ถ้าคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้ตอบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ว่างตอบจริงๆนะครับได้แค่อ่านเท่านั้นนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอยากจะเป็นคลิปอะไรก็รอรุ้นเอานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ